นี่คือชั้น 3 วิหารพระยูไล แล้วก็บรรยากาศบนเขาสมอแครง ฝนตกปรอยๆ พี่น้อง ว้าว เป็นไง โอ้ ดูทุ่งนานู่น อื้อหือ บรรยากาศเป็นไงครับพี่น้อง ว้าว ทุ่งนา โอ้ เขากำลังทำนากัน ดูเขาดูเมฆนู่น อื้อหือ เป็นไง เป็นไงครับ บรรยากาศ สวยไหม อื้อหือ ที่นี่วิหารเง็กเซียนฮ่องเต้ หรือว่าศาลเจ้าพ่อแห้งเจีย ว้าว สาธุ